สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะคะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบมาทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ นี่คือ ของเมื่อวานค่ะ หน่อยสไอลาวสตาร์ไม่ถึงฝันนะทุกคน วันนี้มาดูให้นะ เมื่อวานไม่ถึงฝันนะสำหรับ มา ไปกันต่อ ไปกันต่อนะคะไปกันต่อ ไปกันต่อ ทุกคนให้ทุกคนดูให้ดีนะ บางทีก็คลิปสั้นบ้างคลิปยาวบ้างนะคะ มันมันเป็นอะไรเลยไหมเป็นเป็นอารมณ์ ความรีบ ความไม่ว่าง สามเก้าหนึ่งแปด อารมณ์ความรีบ อารมณ์ความไม่ว่าง อะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าอยากอยากจะอยากจะลงแนวทางให้ เข้าใจป่ะ สามเก้า นะขอรับ ลงไว้ก็ไม่ค่อยมีใครดูหรอก แต่ว่าอยากลงให้นะ เผื่อแบบ ทุกคนผ่านมาเห็นนะ สินเสมอถึงเราถึงจะเจอกันนะทุกคน แปดสี่ แปดเจ็ดนะคะ ชอบสีไหนไปสีนั้นนะทุกคน มันมีหนึ่งศูนย์ก็ต้องมีเจ็ดหกนะ หุ้นวันหนึ่งไหนเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แก้วก็ลงจน ให้ทุกคนไปนับสิ ว่าวันหนึ่งได้กี่หุ้น ตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่กลางคืนเลยอะไร ตั้งแต่ดาวมาเลยดาว ดาวต่างๆ แล้วก็ อ่า ประชาชนลาวสันติภาพ อะไรต่างๆ นานานะทุกคน ทุกคนไปนับดูได้เลย วันหนึ่งอะเยอะมาก เบิ้ลตามตารางครับ นี่นะฮะ ชอบก็ตามเนาะ ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะฮะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน แก้วก็ไม่รู้ว่า แนวทางที่ให้ไปนะจะทุกรอบหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะทุกคน มันเราไปตามสูตรคำนวณนะ นะคะ ไปตามสูตรคำนวณนะแล้วก็คำนวณได้ประมาณนี้นะทุกคน วันนี้คือวันจันทร์นะคะ หนึ่งห้าทุกคน หนึ่งห้าจะมาลาวไหมจะมาไทยไหมเราไม่รู้นะทุกคนนะ เมื่อคืนฝันเห็นผู้ชายว้าย จำได้ว่าฝันเห็นแต่ผู้ชายนะทุกคน ผู้ชายก็จะมีห้าห้าห้า เดา แต่ว่าไปตามสูตรค่ะสำหรับแก้วคือไปตามสูตรนะฮะ นี่นะครับ สำหรับ ลาว HD ออยทีวีแล้วก็ลาวสตาร์นะทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราก็จะไม่แนวทางแบบนี้แหละค่ะถ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะเวลาเราลงคลิปคุณก็จะเห็นนะเห็นแบบมีการปฏิสัมพันธ์กันนะก็จะเห็นนะทุกคนก็จะไม่พลาดนะคะขอให้โชคดีนะ